เอ้า
นี่ครับ
รถอะไรขึ้นดอยวะ
สภาพโดยรวม
กูรอมันขึ้นบันไดได้ไหม
Suzuki RC นะครับ แต่งแนว custom ครับ นี่ยังไม่เรียบร้อย นี่ครับ ตามใจลูกค้าเลยครับ ลูกค้าส่งรูปมาให้บอกเอาแบบนี้ก็จัดให้เลยครับ นู่นครับ ช่างใหญ่เราอยู่นู่น นี่ครับ อยากได้ล้อโตนี่ ล้อโตครับข้างหลัง
บน
215นะครับ
อะอย่างมาอะไรจะมาเห็นขวดเลยเนาะ
215 R17
ไอ้มาตะกี้นี่เนาะ
ดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าเท่าไหร่ครับช่าง ล้อหน้า ขอบเท่าไหร่
118หรือเปล่า
185นะครับ
8
185ครับ 185 นี่ครับ
ข้างหลัง215
รัดได้ยาง 70-90 ครับ หรือ250ครับ ข้างหลังของ75ครับ ยัดลูก200นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ฟังเสียงดู ว่ามันจะไพเราะแค่ไหน อ้าว ไม่ติด ยังไงครับ
แม่มองจะไปแสงได้เนาะ
ของเปลือยครับ นี่ยังไม่เรียบร้อยครับ ไฟหน้ายังไม่มี ระบบไฟยังไม่มีครับ
อ่ะนี่เขา
ลูก200ครับ ประมาณนี้ครับ สามารถติชมได้ครับผม มีอะไรติดต่อใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ให้